สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ โฟวิล นะครับ Toyota Vigo นะ อ่าใครที่กำลังอยากจะให้ผมไปรีวิวก็สามารถโทรมาได้นะ เหมือนเจ้าของคันนี้นะครับ ต้องการที่จะขายนะก็โทรมาหาผมบอกช่างบินมารีวิวรถให้หน่อยนะครับ ผมก็มานะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับคันนี้ โอเคไปเพื่อไม่เสียเวลานะครับ แดดร้อนแล้วนะ พาไปดูใกล้ๆเลยดีกว่านะครับไปครับ มา เดี๋ยวมารีวิวกันแบบละเอียดละเอียดดีกว่านะครับ คันนี้ รถ ป้ายทะเบียนนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ต่อเต่าหอหีบหกห้าศูนย์เจ็ดนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ อ่าคันนี้มีจมูกหน้าด้วยนะคันนี้ ก็คันนี้เป็นโฟวิวนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด นะนี่นะครับ สองพันเจ็ด นะครับ วันจดทะเบียนนี้ เอวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าห้าศูนย์ นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับคันนี้ โฟวิวนะครับ ภาษีเต็มนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต่อให้เต็มนะคันนี้นะเจ้าของนะครับ ก็ เขาบอกเขาจะต่อให้นะก็คันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ อืม เป็นรถกระบะโฟวิวนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวรอบคันนะครับรีวิวภายในนะครับทดลองขับขี่ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะเวลาที่มีรถเข้ามาใหม่จะได้เห็นก่อนใครนะครับ จุดสี่นะครับ เจ้าของก็ ขายของตามตลาดนะครับนี่ครับของเขายังอยู่อยู่เลยนะ ไม่ได้เอาลงนะครับตัวนี้ กันชนท้ายมีครบครับตัว E นะ โฟวิว ขอดูใต้ท้องสักหน่อย คันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวครับ มาตรงนี้น่าจะหล่นหายนะ ปกติต้องเป็นสัน สันแบบนี้นะครับ ข้างซ้ายเนี่ยหายนะครับ ขอดูฝั่งคนนั่งข้างหน่อยนะครับ อ่าก็เป็นเดิมๆนะครับคันนี้ ไม่มีรอยเจาะนะครับ ตาม เบาะดีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่ง คนขับสักหน่อย กระจกดีครับกระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ประตูมาฝั่งคนขับนะครับก็ คันนี้มีบูทหนึ่งชิ้นข้างหน้าด้านหน้านะครับ มา เดี๋ยวไปทดลองขับขี่กัน เกียร์โฟนะครับคันนี้ กุญแจอยู่นี่ละ แอร์เย็นเลยเปิดกุญแจนี่แอร์เย็น เย็นมาเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ อ่า ปิดประตูหน่อย อ่าเดี๋ยวดู ลองสตาร์ทก่อนนะครับ ติดแล้วนะครับก็ ไฟจะมีไฟโชว์ belt กับ เบรกมือนะครับ เบรกมือใช้งานได้นะ โอเคเดี๋ยวขอเช็คกระจกสักนิดนึงนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ โอเค ไป ทดลองขับขี่กันดีกว่า ก็ใช้งานปกตินะคันนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับ ระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะ โทรมา ต่อรองกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยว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 ก่อนจากกันผมมีวิดีโอมานำเสนอรถอีกหนึ่งคัน ใครอยากจะดูต่อก็กดดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมกดติดตามที่ช่องไว้ กดถูกใจกดคอมเมนต์ทักทายกันได้ นะ โอเค ไปไปดูอันนี้ต่อนะครับ